ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขา เขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อ ถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอน ผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึง ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ฝากอีกฝากอีกตอนนี้เรามีสปอนเซอร์เพิ่มอีกหนึ่งเจ้า เรามีขนมกินระหว่าง stream แล้วซึ่งก็คือฮานามิกส์ครับกระป๋องละ ยี่สิบ บาทแต่คุณซื้อหลายกระป๋องก็จะราคาถูกลงตามที่คุณเห็นในรูปภาพเลยนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ description ครับผมยังไงอย่าลืมแวะไปสั่งกันนะ ถ้าคุณสั่งกันแล้วอย่าลืมแวะไปรีวิวร้านไม่ว่าจะทาง Shopee หรือ Lazada ด้วยนะครับเขาจะได้จ้างต่อถ้าเขาไม่จ้างต่อ ผมก็ไม่มีค่านมลูกอีกแล้วครับ ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะ คือตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวคุณจะไปเห็นต่อจากนี้นะ มันเป็นคลิปที่ผมอัดก่อนที่จะเริ่มคุยกับ ที ซี นะครับ พอผมลองมาเช็คใน stream ก็มีพวกแก๊งเพื่อนๆ ที ซี ผมไม่แหละมาคุยกันเนาะ สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราทำ craft check มาเลยแล้วกัน <laughs> ว่าเออทีมไหนอะไรยังไง damage มันได้อะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ไอ้ที่ผมแนะนำไปเนี่ยจะเป็น condition สบายๆเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนให้ Bennett ไปเป็นคน take field แทนนะครับ แล้วก็ใส่อาวุธเป็นอาวุธอย่าง Mistsplitter แล้วก็ใส่ Artifact เป็นสีไฟเนาะ damage เฉลี่ยต่อ rotation นะครับ มันจะทำได้หารออกมาต่อวินาทีแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าร้อยยี่สิบ นะ อันนี้คือ rotation ที่ผมให้ไปโดยที่เราเปลี่ยนจาก Xiangling ยืนตีเนาะเป็น Bennett มานั่งช่วยสลับ gen พลังงานนั่นเองนะครับ คือจริงๆ damage มันจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับของของคุณด้วยนะครับ ซึ่งพอเราไปซิมเช็คกันแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเราจะ maximize damage กันจริงๆนะเราจะสามารถทำเพิ่มได้อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มันจะกลายเป็น หกหมื่นสามพัน เนาะโดยการที่ rotation มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกพอสมควรเลย ซึ่งถ้าคุณเป็น professional คุณตามหาความแบบ maximize จริงๆ แล้วอยากจะฝึกเล่นเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวหลังจากจบคลิปเนาะเดี๋ยวผมจะมีแทรกขึ้นมาให้ตอนท้ายสุดเลยนะครับว่า rotation นั้นนะทำยังไงบ้าง ก็จะเป็นการอธิบายพร้อมกับ gameplay ให้ดูว่าผมทำอะไรบ้างยังไงคร่าวๆนะครับ ก็จะให้เห็นซึ่งผมก็มีทำพลาดนะในนั้นนะมันก็ไม่ได้เป็น perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าต้องการจะให้ทุกคนเห็นว่าขณะผมเองเล่นเนี่ยผมคงไม่ได้ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่ผมพูดว่ามันจะต้องทำนะ ฉะนั้นถ้าคิดว่าทำได้ก็ทำครับ damage จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ทำแบบที่ผมทำไปได้เลยครับ เพียงแต่ว่าพอตัวดาบน้ำของ Xingqiu เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอให้มันหมดแล้ว หลังจากที่ตัว ulti ของ Xiangling หมดเนาะคุณก็เอา Bennett มาทำการกด E ซ้ำอีกหนึ่งครั้งจากที่ผมทำไปในคลิปเก่าแค่นั้นเองนะครับซึ่งก็คือคลิปนี้แหละเนาะนะหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็เริ่ม rotation วนซ้ำใหม่ได้เลยนะครับมันก็จะเบากว่ากันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเล่นง่ายกว่ากันมากพอสมควรเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปตามปกติกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่อง rotation สำหรับคนที่อยากจะ maximize master จริงๆอ่ะก็ไปดูตอนท้ายแล้วกันนะ วันนี้เราจะมาขายทีมแพงกันบ้างนะครับผมขายทีมถูกมาเยอะมากแล้ว แล้วก็ผมเห็นคนอยากจะเล่น Yelan กับ Xingqiu คู่กันเยอะมากๆแล้วก็มีคนถามมาเยอะมากนะครับผมก็เลยแนะนำทีมนี้แล้วกันก็เดี๋ยว ลองไงลองเล่นตามดูแล้วก็เดี๋ยวเราดูในคลิปแล้วกันนะครับตัวเดี๋ยวผมจะเปิดของให้ดูก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมี gameplay เป็น background ให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณก็จะเห็นเองแหละว่าเฮ้ย damage Xingqiu ตอนปาดมันเท่าไหร่เฮ้ย Yelan ulti มันยิงประมาณเท่าไหร่คุณก็ดูเอาแล้วกันนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่า Xingqiu สามารถปาดทีละ สองแสน กว่าได้ถ้าคุณ master เรื่องเกจไฟก่อนที่คุณจะปาดได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ต้านทานหรืออะไรเลยนะครับหลักๆก็จะเป็น buff จากตัว Yelan แล้วก็ Xingqiu ที่ ซี สี่ นั่นเอง requirement ของทีมนี้คือ Bennett ซี ห้า Xiangling ซี สี่ Xingqiu ซี หก แล้วก็ Yelan ซี ศูนย์ ก็เพียงพอแล้วครับมันก็จะแก้ไขเรื่องปัญหา อี อาร์ ของ Yelan ได้ใครอยากใส่อาวุธประจำตัวอยากใส่อะไรก็ใส่ฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคลิป gameplay ประกอบระหว่างที่ผมอธิบายข้อดีและข้อเสียของทีมนะอย่างแรกเดี๋ยวไปดูของกันก่อนเลยครับนี่เป็นช่วงโชว์ของนะครับว่าผมใส่อะไรยังไงบ้างในคลิปประกอบที่คุณกำลังจะเห็นเนาะอย่างตัว Yelan เนี่ยผมมาทำ stat ที่ crit rate เจ็ดสิบเจ็ด crit damage หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ค่ารีพลังงานที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดแปด มีเคอะเคอะเกินเขินบ้างแล้วแต่จังหวะเพราะว่าในทีมเราไม่ได้มีใครใส่ Favonius เลยนะครับฉะนั้นก็มันจะมีความเสี่ยงเรื่องพลังงานอยู่บ้างแต่ว่าถ้าเรา manage มันได้ดีมันจะไม่มีปัญหานะครับผมก็จะใช้เป็น Elegy เพราะว่าผมต้องการให้ Xiangling แรงที่สุดนะครับแล้วก็ผมผมไม่ได้เปิดอาวุธประจำตัวครับเพราะว่ามันมันหาทีมใช้ยากใช่ครับแล้วก็ผม Elegy อยู่ สอง อันด้วยนะครับผมก็เลยโอเคใส่เป็น Elegy เลยก็แล้วกันนะครับส่วน talent เนี่ยผมอัพเป็น เก้าเก้าเก้า นะครับอย่าถามว่าอัพ normal เก้าทำไมผมตอบตรงนี้เลยครับผมอวยครับต่อไปจะเป็น Xingqiu นะครับสำหรับ stat Xingqiu ที่ผมทำก็จะเป็น crit rate แปดสิบสี่จุดเก้า crit damage หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ เอ ที เค ค่อนข้างเยอะเห็นใช่ไหมครับส่วนตัว Xingqiu เนี่ยผมใส่เป็นตัว Primordial Jade Cutter นะครับจริงๆผมควรทำ crit damage เยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับแต่ว่าผมหาของไม่ได้นะครับ stat มันก็เลยได้แค่ประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็รีพลังงานก็ใช้คำว่าพอใช้งานแล้วกันอาจจะมีเกือบเกือบฝืดบ้างเล็กน้อยนะครับขนาดเรามี ซี หก แล้วก็ตีธรรมดารัวๆเรียบร้อยแล้วนะครับ Artifacts ก็ใส่เป็นสี Emblem เหมือนกันกับ Yelan เมื่อกี้นี้เลยนั่นแหละครับผมนาฬิกาก็เป็น เอ ที เค เนาะเหตุผลเพราะว่าเออผมไม่มีของที่มันดีกว่านี้นะถึงแม้ว่าผมจะใส่หมวก crit damage แล้วใช่ครับผมใส่หมวก crit damage แล้วผมก็ทำได้แค่นี้เพราะว่าผมปั้นทุกตัวมาเพื่อทำ test แล้วก็ทำทีมฉะนั้น stat ผมเลยไม่ได้หวือหวามากนะครับถ้ากลับกันคุณมี balance เป็น critical damage ที่มันเยอะกว่านี้เช่นสักประมาณแบบ สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย damage คุณจะแรงกว่าผมเยอะเลยนะเพราะว่าเรายืนรับ buff Bennett ได้นะครับหลักๆมันก็จะประมาณนี้นะทีนี้ต่อไปคือ Xiangling ครับ Xiangling ผมใช้เป็นหอกจับปลาครับแล้วก็ใช่ครับ emblem อีกหนึ่งตัวเนาะเดี๋ยวดู stat Xiangling ก่อนนะครับสำหรับ Xiangling เนี่ยผมทำ crit rate ที่ หกสิบสี่ แล้วก็ crit damage ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ ค่ารีพลังงาน สองร้อย นะครับ attack ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะก็เอาเท่าที่หาได้แล้วก็ อี เอ็ม มีแค่ สองร้อยหก นั่นเองนะครับก็ด้วยความที่ตอนนี้ทั้ง สาม ตัวมันใช้ artifact เดียวกันหมดเลยคือ emblem เนาะของผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมทำทุกตัวในเกมเนาะส่วน talent ผมลืมบอกเนาะจริงๆ Xingqiu มันก็จะเป็น เก้าเก้า แล้วก็ Xiangling ก็จะเป็น แปด เออเป็น เก้า กับ สิบ ผมลงมง ulti เพราะว่าครับตัวนี้มันโหดจริงโหดไร้สาระเลยนะครับต่อไปครับ Bennett หรือสบู่นะครับอันนี้ผมจำของไม่ได้ด้วยผมใส่สี Noblesse หรือเปล่าวะอ่าผมใส่สี Noblesse นะครับผมน่าจะหัว healing อ่าอ่าใช่โอเคถ้วย เอช พี แล้วก็นาฬิกา อี อาร์ นะครับผมแล้วก็ผมก็จะมี stat ประมาณเอาเป็นว่าผมเน้นที่เลือดกับ อี อาร์ เป็นหลักละกันนะครับจริงๆมันเยอะกว่านี้ได้นะ อี อาร์ แต่พอดีผมขี้เกียจหาของสลับและก็จะเห็นว่ามันเขินๆบ้างนะครับจริงๆมันควรมีประมาณ สองร้ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับถึงแม้มันจะใส่ Aquila แต่มันทำได้นะครับแต่แม่งทำโคตรยากเลยนะครับ stat ที่เห็นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทุกตัวเนาะเดี๋ยวต่อไปจะเป็น gameplay ให้ดูเป็น background นะครับเป็น สิบสองขีดสามครึ่งบน แล้วก็ สิบสองขีดหนึ่งขีดสองขีดสามครึ่งล่างทั้งหมดแล้วกันนะครับคุณจะเห็นว่าเฮ้ยผม burst ยังไงด้วยโดยทั้งหมดเนี่ยผมจะมีการกด Elemental Skill พลาดแค่ครั้งเดียวก็คือที่ห้อง สิบสองขีดหนึ่งครึ่งล่างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณเห็นแล้วกันเราจะเริ่มด้วย สิบสองขีดสาม แล้วก็จะเป็น สิบสองขีดหนึ่ง สอง สามครึ่งล่างนะครับผมก็เดี๋ยวดูไประหว่างอธิบายข้อดีและข้อเสียทีมแล้วกันครับโอเคครับสำหรับเรื่องของการเล่นทีมนี้เนาะวิธีการ set up เนี่ยผมแจ้งก่อนนะอันเนี้ยไม่ได้ผ่านการเข้า G-Sim แต่อย่างใดนะครับฉะนั้นผมไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเออมันจะเป็น damage ที่มัน maximize แล้วแรงที่สุดแล้วหรือเปล่านะครับในเรื่องของ rotation นะครับเพราะว่าเอาตรงๆนะทีมนี้มันแพงแล้วปกติเนี่ยผมไม่ค่อยขายทีมแพงเลยไม่ได้กดซิมแต่ว่ามันจะมีคนถามหลังไมค์มาเยอะมากพี่ผมอยากให้ Xingqiu ใส่ Jade เล่นทีมไหนได้บ้างครับพี่ผมอยากให้ Yelan ใส่ Elegy พี่ผมอยากให้ Yelan ใส่ตัวธนูประจำตัวผมทำอียาไม่พอเลยพี่อ่ะงั้นเอาทีมแบบนี้ไปละกันทีมมันแพงแต่ว่ามันเล่นได้ครับแล้วมันแก้ไขปัญหาพลังงานได้คุณก็เอา Jade มาให้ Xingqiu ใช้ได้คุณก็เอาตัว Yelan ของคุณเนี่ยสามารถไปใช้ธนูประจำตัวหรือ Elegy ได้นั่นเองนะครับอย่าถามว่าไหนแรงกว่าผมไม่ได้เช็ค craft แค่หลักๆเนี่ยเล่นให้ดูว่าประสิทธิภาพมันได้ประมาณไหนสำหรับคนที่มี artifact มูลค่าประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะของผมมันประมาณนี้จะมี Xiangling ที่มัน สามสิบ กลางๆนะครับทีเนี้ยคุณจะเห็นว่า damage ทีมนี้มันค่อนข้างหนักไม่ว่าจะจากตัว Yelan จาก Xingqiu จาก Xiangling แล้วก็จาก Bennett เนาะวิธีการเล่นคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยจะใช้ตัว Xingqiu กด E ก่อนเพื่อให้ Yelan เนี่ยเวลากด E เนี่ยมันจะติดตัว Vaporize หรือระเหยได้นะครับแล้วก็นั้นเนี่ยก็กด ulti ต่อคือคุณจะไม่เห็น damage ตอน E หรอกเอาไปว่ามันแรงมากก็แล้วกันครับก็คือหลักเกือบแสนนั่นแหละเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเรากด ulti เสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มเล่น Xiangling แล้วนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกด ulti Xingqiu โดยที่ระหว่างนั้นคุณจะเห็นว่าผมจะไม่มีตีธรรมดาแทรกซะส่วนใหญ่แล้วแต่รอบนะยกเว้นใน พี เอ็ม เอ ที่ผมจะตีธรรมดาแทรกเพราะว่าผมรอมันออกท่าอื่นที่ hitbox มันจะไม่โดนดาบน้ำอยู่แล้วไงเนาะเอาเป็นว่ามันลึกกว่านั้นเอาเป็นว่าหลักๆไม่ต้องตีแล้วกันนะครับกดตามในคลิปได้เลยนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เอา Xingqiu ปาดตอนที่มอนมีเกจไฟซึ่งถ้าคุณปาดเป๊ะในจังหวะที่เกจมันแบบเต็มๆเนี่ยนะคุณจะสามารถติด Vaporize ทั้งสองฮิตได้แต่ว่าอันนี้ผมใช้คำว่ามันไม่ practical แล้วกันครับคุณคาดหวังติด Vaporize แค่หนึ่งฮิตก็พอนะหลักๆคือมองตัว monster ให้มันมีเกจไฟแล้วคุณให้กด E อย่าตีธรรมดาแทรกละกันถ้าคุณต้องการที่มันจะเป็น damage ก้อนแบบที่คุณเห็นในคลิปนะครับจริงๆกดตามไม่เลยแหละคุณน่าจะเห็นอยู่ว่าผมทำอะไรบ้างเพราะมันขึ้นซ้ำอยู่หลายรอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ trick อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัว Yelan เองเนี่ยด้วยความที่เราใส่ Elegy เนาะการ trigger Elegy เนี่ยการทำงานคือ monster ต้องโดน damage จาก Elemental Skill หรือ Elemental Burst ครับแล้วก็มีระยะเวลาของความห่างของตัวอาวุธด้วยนะคือมันจะได้ตัว sigil มาทุกๆ ศูนย์จุดสอง วินาทีนั่นหมายความว่าถ้ามันถี่กว่านั้นเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วก็เวลาคุณโดนหลายตัวพร้อมกันมันก็จะไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับรอสัญลักษณ์เครื่องดนตรีขึ้นก่อนแล้วคุณถึงเอา Xiangling มากด ulti นะครับเหตุผลเพราะว่า Elemental Mastery หรือความชำนาญธาตุสำหรับปฏิกิริยาธาตุประเภทระเหยแล้วก็ละลายเนี่ยเป็น snapshot ครับนั่นหมายความว่า Xiangling คุณกด ulti ตอนมี อี เอ็ม เท่าไหร่มันจะเป็น อี เอ็ม เท่านั้นเสมอไปเลยครับผมเพราะว่ามัน snapshot ได้เฉพาะระเหยแล้วก็ละลายนะครับพวกอ่า Electro Charge Superconduct Shatter พวกนี้เนี่ยไม่ snapshot เลยนะครับ Overload ก็เช่นเดียวกันนะอ่าผมขอโทษทีพอดีว่าผมไม่ได้เล่นเป็นภาษาไทยเนาะผมไม่รู้ว่าอันไหนนำไฟฟ้าช็อตไฟฟ้า เอาไปว่าผมพูดเป็นอังกฤษแล้วกันนะโทษทีไทยมันแปลไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะหลักๆเขาจะประมาณนี้ครับฉะนั้น Xiangling จะได้ snapshot ทั้ง เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากตัว Elegy แล้วก็ Elemental Mastery หนึ่งร้อย ด้วยนั่นเองนะครับส่วน Xingqiu ก็ยังคงได้ buff ของ Elemental Mastery อยู่ตอนที่คุณปาดแต่ว่าที่เหลือไม่ได้แล้วทีนี้มันก็จะมีคำถามว่าเอ้าทำไมเราถึงไม่เอา Xingqiu ยืนใน ulti ของ Bennett แล้วตี monster ครับผมลองแล้วครับที่ผมไม่ยืนเนี่ยเพราะว่า Xiangling ผมมีปัญหาพลังงานครับด้วยความที่ทีมนี้เนี่ยเราไม่มีตัวไหนใส่ฟาวนิสเนาะปัญหาพลังงานเลยมีค่อนข้างมากที่ตัว Xiangling ผมครับฉะนั้นผมจำเป็นที่จะต้องเอา Xiangling มายืนตีถึงแม้ว่าถ้าเอา Xingqiu มาเนี่ยจะใช้ buff คุ้มกว่าเพราะว่า Xingqiu รับ buff ulti Bennett ได้แล้วก็ Xingqiu สามารถรับ buff จาก Yelan ได้แต่ตัว Xiangling เนี่ยมัน snapshot ไปเรียบร้อยแล้วครับมันก็จะมีแค่ buff ที่มาจากตัว passive talent ของตัว Yelan เนาะที่ตัว Xiangling จะได้ถ้ายืนในสนามนะครับเพราะอันนี้ไม่ snapshot แต่ว่าด้วยความที่ผมมี crit damage ที่ต่ำแล้วก็มี เอ ที เค ค่อนข้างเยอะเนี่ยผลต่างมันก็เลยไม่เยอะมากครับผมเลยต้องการเอา Xiangling มายืนเพื่อที่ตอนที่เวลา monster มันโดน damage หนักมากๆจนมัน drop พลังงานเนี่ยคนที่ได้พลังงานคือ Xiangling นั่นเองครับผมเลยบิวให้ตัว Xingqiu มี อี อาร์ ที่เยอะขึ้นมานั่นเองนะเพราะว่าคนรับพลังงานไม่ใช่ Xingqiu ครับแล้วก็มันทำเวลาได้เร็วกว่าสำหรับผมนะอันนี้แล้วแต่ condition และเงื่อนไขดีถ้าเกิดว่าเราวนค่าพลังงานไม่พอเนี่ยมันอันตรายกว่าในเรื่องของ damage ที่มันจะตกลงอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องแล้วแต่ ไอ ดี ใคร ไอ ดี มันนะครับก็ลอง Xingqiu ยืนดูก่อนก็ได้ลอง Xiangling ยืนดูอันไหนทำเวลาเร็วกว่าก็นั้นเพราะว่าผมไม่ได้ทำ craft check มานั่นเองครับแต่จริงๆผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเป็นมอนเดี่ยวเอา Xingqiu ยืนรับ buff Bennett นี่น่าจะแรงสุดนะอันนี้คือคิดว่านะค่อนข้างมั่นใจนะถ้าเกิดว่าคุณทำ balance ดีแล้วก็มี critical damage เยอะนะครับนี่มาถึงข้อเสียของทีมบ้างครับคือประเด็นเนี่ยไอตัวทีมเนี่ยปัญหาหลักๆของมันคือทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะสมที่จะนำมาเล่นกับทีมระเหยครับผมระเหยย้อนกลับเนี่ยต้องการ Xingqiu หรือ Yelan เพราะมันไม่มีตัวไหนแปะน้ำได้เร็วขนาดนี้เร็วขนาดนี้เนี่ยหมายถึงเร็วแบบสามารถ sustain ได้เนาะก็มันจะมีตัวอื่นนะครับเช่นคุณจะใช้ชายก็ได้ใช้อายาโตะก็ได้ครับไอ้สองตัวนี้มันก็ทันประเด็นมันติดอยู่ที่ว่าตัวชายเนี่ยมันแปะน้ำได้แค่ชั่วคราวเพราะว่าคุณต้องสลับออกเนาะเพราะว่ามันติดเรื่องของ cooldown นั่นเองครับถ้าคุณไม่ได้มี ซี หก เพื่อกด ulti แล้วล้างทิ้งถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอายาโตะเนี่ยคุณแปะได้แค่หกวินาทีครับแต่ไอ้สองตัวเนี้ยคือ Xingqiu กับ Yelan เนี่ยแปะได้นานมากทั้งคู่ครับฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเอาตัวแปะน้ำขั้นเทพสำหรับทีมไฟมาหมดแล้วครับนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถไปเล่นอีกทีมเป็นหูเต่าดีลูกยานเฟยไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้วนะครับโยอิมิยะเนี่ยจริงๆยังพอได้แต่ว่าจริงๆมันก็เล่นไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าปัจจุบันเราก็จะรู้กันแล้วว่าโยอิมิยะสามารถเล่นกับ Yelan ได้ดีมากๆซึ่งอนาคตจะมีทีมนี้มาขายแน่นอนเพราะว่าต้องขอขอบคุณคอร์สนะครับเพราะว่าคอร์สเนี่ยทำมาให้เรียบร้อยแล้วในเรื่องของ craft เนาะแล้วมันจะมีพูดถึงเรื่องของว่า อี เอ็ม เริ่มนำมาใช้งานได้แล้วเมื่อนำมาเปรียบเทียบ damage นะครับฉะนั้นอันนั้นเดี๋ยวเป็นคลิปแยกให้แน่นอนไม่ต้องห่วงยังไงก็ทำนะครับก็รอชมได้เลยยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะเพื่อนๆจะได้เห็นกันเยอะๆยังไงฝากแชร์เพื่อนๆกันด้วยนะครับฉะนั้นนั่นแหละครับมันเลยเป็นข้อเสียตรงนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกทีมคุณไปเล่นทีมดินทีม frozen มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอะครับเนาะหรือเล่นทีม Tracer ที่คุณใช้เป็นโคโคมิเนี่ยคุณก็ไม่ได้ใช้ Xingqiu หรือ Yelan อยู่แล้วครับหลักๆประมาณนี้มันก็โอเค ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทีมนี้คุณจะเห็นว่ามันแพงหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่จะต้องมี C เพื่อให้ damage มันบ้าบอขนาดนี้โดยเฉพาะ Xingqiu ถ้าไม่มี ซี สี่ คุณไม่มีทางกด Elemental Skill แล้ววัวตายควายล้มขนาดนี้นะครับเพราะว่า ซี สี่ ของ Xingqiu เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นพิเศษมากมันเป็น damage พิเศษที่ไม่ได้บวกเป็นช่องกลางครับแต่ว่ามันบวกเป็น damage พิเศษแยกไปเลยซึ่งเยอะมากๆนะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่มันเขียนไว้ที่ ซี สี่ เลยนะครับมันสูงมากๆจริงๆปกติไอ้หน่วยตัวคูณแบบนี้มันยังไม่มีที่อื่นนะครับมันเพิ่งจะเจอแค่ Xingqiu นี่แหละที่มันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปตรงๆเลยครับมันเลยปาดล่อไป สองแสน อย่างที่คุณเห็นทั้งๆที่ผมไม่มี Critical Damage และ Crit Rate เก้าสิบอะคุณเออนะเป็นผลมาจากเรื่องของตัว Constellation สี่ ของ Xingqiu นั่นแหละที่มันไม่เหมือนเพื่อนเขาอะนะเขียน Increased by ก็จริงแต่ว่ามันเป็น damage พิเศษแล้วกันนะครับก็ลองไปเช็คใน เค คิว เอ็ม ก็ได้นะครับเขาก็เขียนไว้แบบนี้เช่นเดียวกันนะแล้วก็อาวุธเนี่ยมันแพงกันทุกตัวครับ Xingqiu ก็ใช้ Jade Yelan ก็ใช้ Elegy แต่ว่ามันก็แรงสะใจนะครับคุณก็จะเห็นว่าผมใช้เวลาทั้งสามห้องสี่ห้องเนี่ยเร็วมากจริงผมอัดได้หมดเลยนะแต่ว่าผมเอามาให้ดูแค่ สิบสองขีดสาม ครึ่งบนแล้วก็ สิบสองขีดหนึ่ง สอง สาม ครึ่งล่างเพราะว่าไอ้พวกนี้มัน burst สั้นๆได้คุณจะเห็นว่า พี เอ็ม เอ อ่ะ พี เอ็ม เอ อ่ะคุณ phase เดียวแตกไปเลยอ่ะโอ้โหอย่างแรงผมดู rotation ได้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะพูดจบคลิปกันแล้วกันนะครับ rotation ที่ผมใช้นะมาถึงผมจะเอา Bennett แปะไฟก่อนครับ Yelan กด E กด Q หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอา Bennett มาเริ่มทำการโจมตีกด Q กด E และสลับ Xiangling มาโดยก่อนที่ Xiangling จะกด ulti ทุกครั้งเราจะสังเกตที่ตัวละครเรามีสัญลักษณ์เครื่องดนตรีขึ้นก่อนนั่นเองซึ่งหมายความว่าเราได้ buff ของตัว Elegy แล้วแล้วเราจะเอา Xiangling กด ulti แล้วก็กด E ทิ้งไว้ด้วยครับหลังจากนั้นเราดูเกจไฟที่ monster ติดแล้วเราก็เอา Xingqiu กด E ให้โดน monster ครับข้อควรระวังคือการกด ulti ของ Xingqiu สามารถแปะน้ำได้เช่นเดียวกันแล้วก็อย่าตีธรรมดาแทรกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนน้ำกลบไปนั่นเองนะถ้าคุณนำตามมันก็จะได้ damage ประมาณนี้แต่จริงๆคุณน่าจะได้กันมากกว่านี้เลยครับถ้าคุณใส่ของกันแบบนี้นะก็สู้ๆละกันสำหรับใครที่อยากให้ Xingqiu มี damage ใครที่อยากให้ Yelan มี damage ทีมนี้ใช้งานได้ดีแล้วก็ดูดีมากๆนะครับโอเคนะ rotation นี้นะครับจะเป็น rotation สำหรับคนที่ pro แล้วเนาะนะแต่ว่ามันก็ยากหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้ perfect นะครับพูดง่ายๆคือลำดับการกด skill มันจะมีการเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เรื่องของการโจมตีปกติเนี่ยคุณจะแทรก เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอาตามที่คุณถนัดเลยครับพอดีว่าผมเนี่ยเป็นคนสแปมกดรัวๆเนาะฉะนั้นบางครั้งมันก็จะออก เอ็น สอง บ้างอะไรแบบนี้นะครับมันมีเรื่องความหน่วงเซิร์ฟก่อนสลับตัวนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกเนี่ยเราทำการเอา Xingqiu กด ulti ก่อนแล้วตีธรรมดาเพื่อเรียก damage น้ำ Xingqiu ครับแล้วจากนั้นเราจะสลับไปที่ตัว Yelan ครับผมเพื่อกด E เลยเนาะหรือจะตีธรรมดาก่อนก็ได้อย่างผมมาตีธรรมดาแทรกไปด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปเราจะทำการเอา Yelan เนี่ยกดตีธรรมดาซ้ำหลังจากที่กด E นะครับแล้วก็จะทำการกด ulti แล้วก็ตีธรรมดาซ้ำครับ หลังจากนั้นเราสลับ Bennett มากด ulti ทันทีเลยครับแล้วก็ทำการโจมตีปกติก่อนเพื่อแปะน้ำแล้วกด Elemental Skill นะครับแล้วก็นั้นเราจะสลับมาที่ตัว Xiangling เพื่อโจมตีปกติก่อนแต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมกด ulti เลยเพราะว่าผมต้องการได้พลังงานจากตัว Bennett เลยเนาะ อันนี้ก็ไปปรับใช้ตามคุณก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีปกติไปแล้วก็กด skill ครับผมเพื่อเรียกหมี แล้วก็ผมเนี่ยจะตีธรรมดาแทรกไปต่อนะ แล้วก็สลับ Bennett มาครับผมแล้วจะตีธรรมดาจนรอให้ตัวเราเนี่ยติด buff ไฟจาก Bennett ก่อนดูที่ด้านล่างได้เลยนะครับ buff ไฟที่ตัวละครเนาะก็คือเราจะได้ attack จากตัว buff ของ Bennett มานั่นเองนะครับ แล้วเราถึงกด E ไม่งั้น cooldown ของ skill มันจะไม่ให้ สอง วินั่นเองเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำแบบเดิมซ้ำก็คือทำการ เอ็น สอง แล้วก็ Elemental Skill ซ้ำครับ เสร็จแล้วก็ผมมันจะตีปกติแถมไปเลยเนาะหรือคุณจะสลับ Yelan มาตีก็ได้ครับ แต่ผมจะตีปกติแถมไปเลย แล้วก็เอา Yelan กด skill ครับ แล้วก็จะทำการเอา Yelan กดตีปกติ แล้วสลับมา Xingqiu ทำการตีปกติแล้วก็ skill แต่คุณจะเห็นว่ามันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ เพราะว่าไอตัวมากูมันกวนตีนครับ มันมันจะตีเราแล้วไง มันอยู่ในช่วงแบบล็อก phase หลอดเลือดแล้วก็มันจะทุบพื้นเนาะผมทำยังไงมันก็ไม่ทันเว้ย เออ เอาเป็นว่าคุณก็จะเห็นว่าผมมีการ dash หลบก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วผมถึงปาดเนาะ แล้วก็นั้นเนี่ยเราจะสลับ Bennett มาทำการโจมตีปกติ แล้วก็ Elemental Skill ซ้ำซึ่งตรงนี้เราจะไม่ได้ buff จาก ulti Bennett แล้วนะครับ มันไม่ทันนะ แล้วก็นั้นเนี่ยสลับ Xiangling มาทำการตีปกติสักสองทีอะไรแบบเนี้ยนะแค่นั้นแหละครับ แล้วก็วน rotation ซ้ำได้เลยนะ อันนี้ยากหน่อยนะครับ แชทก็สู้ๆนะครับ ผมก็ติดเผื่อไว้ให้สำหรับ Maximize และการเล่นอันเดิมไปเถอะครับ <laughs> ง่ายกว่าเยอะนะครับ โอเคนะสำหรับนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันครับ มารีวิวทีมให้ดูแล้วก็โชว์ damage ให้ดูกับของที่ผมทำได้ประมาณหนึ่งซึ่งคุณจะเห็นว่า Xingqiu ผมก็ไม่ได้ balance อะไรนะนะครับฉะนั้นก็สู้ๆนะครับทุกคนก็ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขอยากเล่นอะไรก็เล่นครับ ถึงแม้ว่า craft มันจะบอกว่าอันไหนดีไม่ดี แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเล่นตาม craft ครับแล้วก็ craft ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทำได้จริงทุก craft ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีอายาโตะเทียบกับชายชายเก่งกว่าใช่ครับ แต่ว่าการที่คุณจะเล่นชายให้ได้แบบที่ในกระดาษเนี่ยมันก็ยากกว่าการเล่นอายาโตะใช่ไหมครับนั่นก็หมายความว่าสุดท้ายแล้วอายาโตะก็เลยเป็นตัวละครที่เล่นได้ดีเช่นเดียวกันซึ่ง ที ซี ทุกคนไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้ทุกคนพอถึงเวลาตัวละครมันออกมาจริงเนี่ยเขาก็ happy กับอายาโตะกันและเขาก็ใช้กันนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมี damage จาก paper ที่มันสู้กับชายไม่ได้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเมื่อเรามาเล่นเองจริงๆ เราสามารถเล่นมันได้ง่ายกว่าชายนั่นเองนะครับตัวละครอื่นๆที่อื่นๆก็เช่นเดียวกัน Maximize คือ Maximize แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเล่น Maximize นะครับเล่นที่คุณชอบที่คุณมีความสุขก็พอครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรีวิวทีมอื่นๆอยากได้อะไรก็ลองขอกันมาแล้วกันเด้อไปแล้วครับบ๊ายบาย